ชวนชมเพชรพันล้านถังเบียร์ ถอนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตัดแต่งราก การตัดแต่งรากนี่ก็ ผมจะเน้นเหลารากนะครับ เพื่อที่จะทำให้ได้ลำต้นของเขาสูงขึ้น อย่างต้นนี้นะฮะกิ่งรอบเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แต่บังเอิญว่ามีรากแก้วค่อนข้างที่จะยาว เพราะฉะนั้น รากเส้นอื่นนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้ระดับความสูง เท่ากันอย่างนี้นะฮะ ก็อย่างเงี้ยเหลาออกไปเลย คัดออกไปเลย อันนี้ก็เอาออก จะเหลือไว้แค่รากแก้วนะครับ เพื่อที่จะ ให้รากแก้วของเขาเนี่ยเป็นลำต้นต่อไปในอนาคต ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวรากแก้วของเขาเนี่ยก็คือเส้นนี้นะครับ ก็จะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เป็นลำต้น พวกนี้ก็เหลาออกให้หมดเลยครับ เหลือไว้แต่รากแก้วพอ เห็นไหม ก็ปลายรากให้มีราก เหลืออยู่สักหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขา กินอาหารได้ ในส่วนของปลายรากนะครับอย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยต้นแรกเสร็จไปแล้ว ทีนี้มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ มาคล้ายๆเป็นซุ้มทางลอดหอไอเฟลเลยนะครับ อย่างเงี้ยพอโตขึ้นเนี่ยไอ้สองเส้นนี้ก็จะใหญ่ แล้วรากโดยรอบเนี่ยมันก็ไม่มานะฮะอย่างเงี้ยครับรากก็ไม่มายังไม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นนี้ ผมก็จะทำเป็นรากตะขาบนะครับต้นนี้ทำเป็นรากตะขาบลำต้นก็สูงนิดนึงก็ทำเป็นรากตะขาบ ก็ตัดตรงที่เป็นส่วนโคนของเขาตรงนี้เลยนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะนี่ก็เดี๋ยวรากเขาก็จะแตกออกมา รอบเนี้ยนะครับ อันนี้ทำเป็นแบบรากตะขาบ ทีนี้มาถึงต้นที่3โอ้โห อันนี้ ขึ้นอยู่กลางๆเกือบกลางๆลำต้นเลยนะครับแล้วก็รากโดยรอบก็ไม่มีมาเลย มีรากแก้วมา ยาวนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นต้นนี้ก็เหลา รากเหมือนกันครับเพื่อที่จะเอารากแก้วของเขาทำเป็นลำต้น รากเส้นอื่นก็คัดออกไปเลย ตัดให้ชิดเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้แผลของเขาเนี่ยแนบเนียน แต่เวลาตัดก็ต้องดูด้วยนะเดี๋ยวบางทีไป ตัดโชะโดนรากที่เราต้องการเอาไว้ ก็ต้องมาเสียเวลาในการเลี้ยงรากเขาอีกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยชวนชมรากของเขาออกมา เยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้เรา เอารากเส้นหลักไว้ก่อนก็คือว่าอยากให้ได้สูงสูงสำหรับต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรากหลักของเขาก็คือเนี่ยนะครับรากแก้ว ส่วนที่ปลายรากแก้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็จะมีรากฝอยแตกออกมานะครับ เรียบร้อย ต้นที่3ทีนี้มาถึงต้นที่4โอ้ต้นที่4เดี๋ยวเอาก้นมาดูก่อนเลยครับอันดับแรกจะเห็นว่า มี เส้นรากของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกออกมาโดยรอบเลยนะครับ อย่างนี้เราก็สามารถที่จะทำแบบเป็นรากตะขาบธรรมชาติก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อจะเอารากเส้นรอบไว้ก็ ในส่วนที่เป็นรากแก้วเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ย รากแก้วก็คัดออกไปเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเอารากเส้นไหนไว้มั่งน่าจะเป็น1 2 3 4ไว้สัก4ถ้าเอานี้ไม่พอ เอาไว้สัก4เส้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้เอาไปออกคัดออก อันนี้เล็กออกไป อันนี้ช่องไฟ ห่างกัน ได้สมดุลแล้วครับอันนี้อุ้ย นี่ครับ เอานี้ต้องเอาไว้อีกเส้นหนึ่งอันนี้ ส่วนที่เป็นรากฝอยที่แตกมาจากเส้นหลักที่ เราต้องการเอาไว้นี่ก็ คัดออกไปนะครับ ตอนนี้ให้ได้รากเส้นหลัก เพียงแค่ เส้นเดียวก่อนเดี๋ยวเขาก็แตกรากฝอยออกมาให้เราเลือกได้อีกว่าเราต้องการที่จะเอารากชั้นที่2เนี่ยไว้กี่เส้นส่วนใหญ่เขาจะเป็น2เส้นนะครับข้างบนก็จะเป็น บางทีก็อาจจะเป็น5เส้น3เส้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะ นิยมไว้ เลขคี่กันนะครับเท่าที่สังเกตนะ ถ้าใครที่ชอบรากแบบโปร่งๆเลี้ยงไม้เพื่ออนาคตเนี่ยนะครับไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอารากเส้นหลักไว้หลายเส้นนะครับเพราะว่าเวลาเขาโตไปเขาใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไป เบียดทับ ช่องไฟกันมันทำให้ชวนชมมันมองไม่มีมิตินะครับ งานศิลปะ มันต้องมีมิติต้องมีความลึกมีความโปร่งมีความ ชัดนะครับในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ เส้นนี้ก็ออกไป ส่วนที่เป็นรากฝอยซึ่งแตกออกมากับ เส้นหลักนี้ก็เอาออกนะครับ ปลายรากก็เอาคัดให้มันตัดให้เท่าๆกันก็ได้นะฮะตัดให้เท่าๆกัน โอเค อันนี้เป็นรากธรรมชาติ ทีนี้มาถึงต้นสุดท้ายต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับอันนี้เป็นถังเบียร์บิ๊กถังเบียร์เลย แต่บังเอิญว่า รากของเขามาแตกเอาซะตรงนี้นะครับแล้วถ้าหากเราจะเอาราก สมมุติเราจะเอาไว้สักสองเส้นตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่มีตรงนี้มันไม่มีเส้นที่จะมารับกับเขานะครับ มันก็จะทำให้ตรงนี้ มันว่างมันโล่ง เราต้องการที่จะวาง โครงรากให้เสร็จในตอนนี้เลยนะครับในตอนที่เปลี่ยนกระถางตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเนี้ยเดี๋ยวผมเอาออกเลยนะฮะ ออกไปเลยคัดออกไปเลย คัดออกไปเลยแล้วผมก็จะให้ได้ลำต้นเขาสูงขึ้นแหละทีนี้ นี่ก็จะเอารากแก้วเข้าเส้นนี้นะครับมา ทำเป็นยกสูงเป็นลำต้นอีกได้อีกนิดนึง แล้ว กิ่งค่อนข้างจะมาดีด้วยนะครับสำหรับ ชวนชมชุดนี้เพชรพันล้าน ต้นแม่อยู่ที่สวนของพี่ตู่หนองจอกเป็นชวนชมที่ผมเพาะไว้ตามโครงการชวนชมเชิงประณีตนะครับ เนี่ยนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด 1 2 3 4 5 มี5มี6ต้นนะครับอีกต้นหนึ่งผมแยกกระถางไปก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะพักเข้าไว้ บนพื้นชื้นๆนะครับ สัก 2-3 วันก่อนที่จะนำไปปลูกต่อไป แล้วส่วนการขายเนี่ยก็นู่นแหละครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก 4 เดือนนะครับ ธาตุอาหารของผมเนี่ยครับรวมทั้งการตัดแต่งรากการเหลารากเนี่ยส่วนมากจะใช้เวลานานกว่าเพื่อนประมาณ 1 เดือนนะครับ คนอื่นเขา3 เดือนก็อาจจะขายได้ แต่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะดึงเวลาไปให้ถึง 4 เดือนนะครับ ก่อนที่จะขายต่อไป ท่านใดที่อยากจะได้สายพันธุ์นี้ก็ติดตามข่าวสารทางทีวีชวนชมแล้วกันนะครับ สำหรับชวนชมที่ขายสดตอนนี้เหลืออยู่ 2 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็คือสายพันธุ์วังสมบูรณ์เขามรกต กับสายพันธุ์บิ๊กเอฟนเรศวรผสมกับคงดำมรกต ท่านใดที่อยากจะได้ชวนชมไปเลี้ยงไปปั้นก็ติดต่อทักทายได้เลยนะครับ ไปรษณีย์จะเริ่มทำการวันที่ 17 เมษายน 2562 ซึ่งถ้าหากว่าออเดอร์เสร็จ วันที่ 15 นี่นะครับ ผมก็สามารถที่จะส่งให้ท่านได้ในวันแรกที่ไปรษณีย์เปิดทำการเลย ในส่วนของมีดตัดแต่งชวนชมก็ยังเหลืออยู่นะครับ ท่านใดที่อยากจะได้มีดไปตัดแต่งรากไปคัดไปทดกิ่งชวนชมก็ทักทายได้เช่นเดียวกัน สะดวกที่สุดก็คือทางไลน์นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่มีไลน์ผม ก็โทรศัพท์มาโดยตรงก็ได้ หรือจะทักทายทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมก็จะมี2เฟซนะครับ ก็คือคนป่าซาไกรกับ เบญจพรรณผัดใบอีกเฟซหนึ่ง ในขณะเดียวกันช่องทางสื่อสารอีกช่องทางหนึ่ง ระหว่างทีวีชวนชมกับทุกท่านก็คือกลุ่มเฟซนะครับ กลุ่มทีวีชวนชม นอกจากนี้ก็ยังมีเพจด้วยนะครับ เป็นเพจเฟซนะครับ ชื่อเพจว่า Adenium Desert Rose จะไปทักทายตรงนั้นก็ได้ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ